คุณภรรยากำลังจะทำยำกุ้งแห้งนะครับ กุ้งตัวใหญ่มาก จะต้องหั่นให้มันบางๆหน่อย ไม่งั้นมันอาจจะแข็งไปนิด
นี่ต้มแล้วนะเนี่ย
นี่ขนาดต้มแล้วนะ อืม แต่ก็กินแบบโอ้โห เต็มปากเต็มคำจริงๆ อ่ะ เตรียมเครื่องเคียง เอ้ย เตรียมไว้ก่อนนะครับกุ้งอ่า
นี่น้ำยำ
แล้วก็เรามีน้ำยำเราทำมาไว้ล่วงหน้าก่อนแล้ว อีกสักพักหนึ่งก็มาปรุงรสนะครับ
ต้องการรู้สูตรน้ำยำไหม บอกได้
เอาเลย
เคยบอกแล้วรอบหนึ่งคือน้ำปลาหนึ่งส่วน
เออ อ่า
น้ำตาล หนึ่งจุดห้า ส่วน
อืม
น้ำมะนาว สองจุดห้า ถึงสาม ส่วนแล้วแต่ชอบ
ครับ
แค่นี้เอง
แค่นี้ใช่ไหม
แล้วก็คน
แล้วก็คน แล้วก็นี่ทำ
คนให้ละลาย
ทำเอาไว้เลย แล้วก็เวลาทำยำทิ้งก็ง่ายแหละ
ทำยำทีก็เอามาราดเลย
ครับครับ อ้าว เราก็เตรียมแล้วครับ ทีนี้ผักขึ้นช่ายใช่ไหม ผักต้นหอม แล้วก็นี่พริกขี้หนู
พริกค่ะ
พริกขี้หนูนี่ที่บ้านเราเอง
บ้านริม
บ้านริมน้ำนะครับ
น้ำ มาจากบ้านริมน้ำ
นี่เลย โอ้โห กินทั้งหมดนี่สงสัยนี่ หืม
มันเยอะ เพราะว่าไอ้นั่นมันเยอะ ไอ้กุ้งแห้งมันเยอะ
กุ้งแห้งมันเยอะนะครับ โอเคครับ เออ จากนั้นเราก็ผสมนะครับ ผักที่เตรียมเอาไว้แล้ว แล้วก็พริกขี้หนูนะครับ อ่า แล้วก็จากนั้นเราก็จะใส่น้ำยำ
น้ำยำก็ที่เราทำไว้ตามสูตร
อ่าเราเตรียมน้ำยำมาไว้ก่อนแล้ว
ที่ที่เมื่อกี้ น้ำยำนี่แช่ตู้เย็นอยู่ได้เป็นเดือน
อ่า โอเคครับ นี่เลย
ๆราดเลยค่ะ
แบบนี้ราดไปเลยครับ
โอเค
อย่างละสามสี่ช้อนนะครับเนี่ย โอเค จากนั้นก็เป็นอันเสร็จเลยนะเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ
แค่นี้เอง ง่ายไหมครับ เพราะว่าน้ำยำเราเตรียมไว้ก่อนแล้ว
ทำอะไรก็ใช้น้ำยำอันเนี้ย
โอเคครับ
อืม
ขอบคุณนะครับ โอ้โห นี่ไงน่ากินมาก